นี่คือนี่นิว เด็กน้อยผู้น่าสงสาร เธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เธอทำงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อแม่ของเธอ เธอมีความฝันอยากจะมีของเล่นเหมือนเพื่อนๆ เธอได้แต่นั่งแอบมองเพื่อนๆของเธอเล่นตุ๊กตา จนวันหนึ่งพ่อของเธอแอบมาเห็นเข้า และรู้สึกสงสาร เลยมอบสิ่งสิ่งนี้ให้ นั่นก็คือ เกม สามร้อยหกสิบ โมบิ Nikki มหัศจรรย์ เป็นเกมเปลี่ยนชุดตุ๊กตาที่ฉันอยากเล่นมานานแล้วเนี่ย มีทั้งการเปลี่ยนทรงผม รองเท้า เสื้อคลุม เสื้อโคลท เดรส ถุงเท้า แต่งหน้าแต่งตา โอ้บ้าจริงพี่ชายฉันชอบเล่นมากๆเลยเนี่ย ฉันสามารถแต่งตัวแข่งกับเพื่อนในไลน์ของฉันได้อีกด้วยนะ โอ้บ้าจริงพี่ชายฉันชอบมากๆเลย วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เราแต่งตัวตามหัวข้อที่เขาให้มา เลือกเสื้อผ้า ทรงผม รองเท้า ถุงเท้า แต่งหน้า โอ้บ้าจริงน่ารักมากๆเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ระบบ แอนดรอยด์ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แล้วมาแต่งตัวแข่งกันใน สามร้อยหกสิบ โมบิ Nikki มหัศจรรย์